สวัสดีครับ จากร้าน Lanna denim เชียงใหม่นะครับ วันนี้มาแนะนำงานแจ็คเก็ตนะครับ แบรนด์ seventyfourdenim นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น J2 ครับนะครับ งานเสื้อเป็นรุ่นไททูนะฮะนะครับ เป็นผ้าสี midnight ครับ ตัวผ้าตัวนี้น้ำหนักผ้าอยู่ประมาณ สิบห้า ออนซ์นะครับ แต่บางแบรนด์ผ้าตัวนี้เอาไปใช้เป็นงาน สิบหก ออนซ์นะครับ ผ้าตัวนี้จะหนาหน่อยครับนะครับ งานเย็บนะครับ ลองดูได้เลยครับ สวยครับแจ็คเก็ตเป็นสี midnight เลยนะ เข้มนะครับ ตัวนี้กรมดำเข้มไปเลยนะครับ รายละเอียดงานเย็บจะสวยครับ กระดุมจะเป็นงานช่อมะกอกนะครับ ทองแดงรมดำนะครับนะครับ มีกระเป๋าที่หน้าอกนะครับนะครับ ตัวนี้จะตัดขอบไว้นะครับ แล้วก็มีกระเป๋าด้านล่างนะครับนะครับ ตัวนี้เราผลิตมาตอนนี้มี M L X L นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังก่อนนะครับ ตัวนี้ด้านหลังครับ งานเย็บสวยนะครับจริงๆนะขึ้นชื่อนะครับ ทางแบรนด์ seventyfourdenim นี่เรื่องงานเย็บหายห่วงครับ สวยครับ ลายผ้าก็สวยนะครับ สีเป็นสีมิดไนท์เข้มเลยนะครับอ่าเพิ่งจะเข้ามาวันนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ครับ เดี๋ยวต้องหาตารางไซส์ให้ลูกค้านะครับแป๊บนึงเดี๋ยวผมถ่ายด้านในให้ดูนะครับ ครับ ด้านในนะครับนะครับ ดูงานนะงานเย็บงานโพ้งจะสวยมากเลยครับนะครับ ขึ้นชื่อจริงๆครับ เรื่องงานเย็บงานโพ้งทางแบรนด์จะเก็บเรียบเลยนะครับนะฮะลองดูครับ อันนี้เป็นทองเหลืองนะครับ สวยครับจริงราคาอยู่แค่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเองนะครับ ตัวนี้นานๆจะมาสักทีนะฮะ งานเสื้อแจ็คเก็ตยีนนี่จะตัดยากหน่อยครับ งานจะช้ากว่าพวกงานเกงนะครับ ถ้าเป็นงานกางเกงนี่จะจะได้เร็วครับนะอันนี้ครับ ครับงานโพ้งงานเย็บสวยครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับอ๋อตัวนี้เป็นนี่ครับ จะมีเย็บปิดนะฮะเก็บให้เรียบร้อยสวยครับ ด้านหลังนะครับ เป็นป้ายหนังแท้นะ จะเป็นป้ายหนังแท้นะครับ หนาประมาณ สองถึงสาม มิลครับนะครับ งานเย็บเราเก็บเรียบทุกอย่างนะครับนะครับอ่านี่ด้านหลังครับ ถ้าสนใจนะจ๊ะกดสั่งซื้อในตะกร้าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ให้นะครับ ขอบคุณครับ